สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.ธนัช มหาสินทรัพย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงการหมู่บ้านท่องเที่ยวชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงม้ง แพลตฟอร์มที่ 3 SCI บ่มเพาะหมู่บ้านวิทยาศาสตร์ห่วงโซ่ คุณค่าก็คือการใช้วทน.เพื่อเพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวและบริการ ที่มาของโครงการก็คือจากการลงพื้นที่ให้บริการด้านการศึกษา ณ หมู่บ้านแม่กะเปียง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พบว่า หมู่บ้านแห่งนี้ มีธรรมชาติที่สวยงาม โดยเฉพาะ มีแหล่งท่องเที่ยว ก็คือเป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงม้ง มีนาขั้นบันได แล้วก็มีที่พักโฮมสเตย์นะครับ จากการสอบถามความต้องการของชุมชนก็คืออยากจะให้ทาง นักวิจัยมาช่วยพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการทำโครงการครั้งนี้ก็คือเพื่อศึกษาสภาพและการจัดที่พักชาวเขาแม่กะเปียงให้ได้ มาตรฐานโฮมสเตย์ ปัจจัยนำเข้าก็คือชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงและเผ่าม้ง ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการ พัฒนาที่พักให้ได้มาตรฐานโฮมสเตย์และก็ผลิตภัณฑ์ ชนเผ่าที่มีคุณภาพ สำหรับตัวชี้วัดเชิงปริมาณก็คือมีบ้านพักโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐาน มีเมนูอาหารชนเผ่าที่มี คุณค่าทางโภชนาการสะอาดและปลอดภัย มีมัคคุเทศก์ และมัคคุเทศก์น้อย มัคคุเทศก์ชนเผ่า มีแผนที่เส้นทางการท่องเที่ยว สำหรับด้านเชิงคุณภาพก็คือชาวเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถสร้างรายได้จากแหล่งทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า แผนการดำเนินงานก็แบ่งเป็น 3 ปีนะครับ งบประมาณ ครั้งนี้ก็ 250,000 บาทถ้วน สำหรับ ปีงบประมาณ 2564 ก็จะทำเป็น 3 โครงการคือการถ่ายทอด เทคโนโลยีด้านการท่องเที่ยว การพัฒนาโฮมสเตย์ให้ได้มาตรฐาน แล้วก็ด้านการบริการการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ปี 2565 ก็จะเป็นการพัฒนาหมู่บ้านท่องเที่ยวชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงม้งที่มีความโดดเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่า และมีโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐานที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืน สำหรับปีสุดท้ายปี 2566 ก็จะได้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงม้งที่มีคุณภาพสามารถรองรับ นักท่องเที่ยว ได้อย่างยั่งยืน สำหรับแผนธุรกิจในการจัดทำโครงการครั้งนี้ ก็เกิดจากการให้ความรู้การอบรมจาก คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพ กลุ่มคนรักธรรมชาติ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้ง ระยะสั้นระยะยาว สำหรับช่องทางในการ ติดต่อประชาสัมพันธ์ก็คือจะมีการติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ การทำเว็บไซต์ ทาง Facebook ทาง LINE ทาง Instagram YouTube Twitter และก็แผ่นพับ นะครับ สำหรับชุมชน ก็จะได้ มีรายได้จากการเข้าโครงการครั้งนี้ และ เป็นการบริหารการจัดการแบบมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาวิถีชีวิตชุมชน ให้ได้ อยู่อย่างแบบยั่งยืนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ